เงินเดือน หมื่นหกพัน ส่งมา ยี่สิบ ปี ได้เงินบำนาญเท่าไหร่ มาตอบคำถามนี้กันครับ ขอบคุณ หนึ่งจุดสอง ล้านวิวนะครับสำหรับคลิป สาม ตัวช่วยเพื่อการเกษียณ ใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูกันได้ กรณีชราภาพนะครับ ต้องผ่านทั้งหมด สาม checklist นี้ หนึ่ง คือต้องครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สอง ต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน และ สาม นะครับ ถ้าส่งน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้เงินเป็นเงินก้อนก็คือบำเหน็จ แต่ถ้าเกิดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้เป็นบำนาญหรือเงินเป็นรายเดือน มาดูกันครับ เงินบำนาญเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่มให้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบสอง เดือน ดูตามรูปนี้ง่ายๆครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแรกเขาเหมาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ และหลังจากนั้นเขาจะเพิ่มให้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบสอง เดือน ก็เลยกลายเป็นสูตรสีแดงด้านล่างนี้ มาดูตัวอย่างกันครับ โจทย์บอกว่าส่ง ยี่สิบ ปี เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ดอกจันที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับมาตรา สามสิบสาม นะครับ ฐานสูงสุด limit ไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้น ไม่ว่าจะเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตาม มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไป คิดที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ มาดูที่จำนวนปีครับ ส่งมา ยี่สิบ ปี สิบห้า ปีแรกเหมาไปแล้วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนต่างอีก ห้า ปี ก็เลยเอา ห้า ปีนี้มาคูณ หนึ่งจุดห้า มาดูที่เปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าจ้างเฉลี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอา สอง ตัวนี้คูณกัน ก็เลยกลายเป็น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนครับ ดังนั้นตอบคำถามของคุณพี่คนนี้นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน ส่งมาเกิน ยี่สิบ ปี ตอนเกษียณจะได้เท่าไหร่นะครับ คำตอบก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับด้วย และใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากประกันสังคม สามารถแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยได้เลยนะครับ